รายการ sportvillage ประจำสัปดาห์นี้นะครับเราไปจีนกันมานะฮะ
แม่ เวลาแบบ มีความสุขอะแล้วจากกันแล้วคิดถึงอยากจะกลับย้อนเวลาไปอยู่ที่นั่นนานๆนะคุณบีนะ
ใช่ ใช่ฮะแต่ถ้าไปนานๆคงเรียบร้อยฮะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยวมา
จัดไปบ้านผมดีกว่าไปเมืองกาญรับรองไม่ดังแต่ท่อแน่
ที่ไหน ให้คุณบีเป็นหัวหน้าทริปเลย
เอาพี่สมชายไหม
เอาแล้วบอกว่าทีมงาน sportvillage จะจัดไปดูซีเกมที่ลาวไม่ใช่เหรอ
น่าสนใจไหมพี่
ทำเลยเดี๋ยวพี่ขอเป็นลูกทัวร์บ้าง
อ่า ใช่ไหมแล้วก็
ขอนั่งตึ๊บอยู่แบบลุงสมชายบ้างไปทำไมไม่มีประโยชน์เลยไปร้องเพลงเดียวอะจบ
โอ้แล้วลูกทัวร์เดินไปไหนไม่มีแนะนำเลยก็เดิน
วันแรกไปสนามบินแอคอีกนะ
เออ
นึกว่าแบบตัวเองมาเที่ยวอ่ะเปล่า
เออ
แต่นี่มารับแขกมาก่อนเวลามาดูแล
สุดท้ายนะแกมาคนสุดท้ายเลย
เหนือชั้น กว่าจะสำนึกวันสุดท้ายเอ้ยว่าต้องทำอะไรบ้างวะ
เอา เอาไปดูภาพบรรยากาศจากที่นู่นครับว่าน่ารักขนาดไหนครับ
ครับ
ก่อนจะดูภาพบรรยากาศดูหมีก่อน ผมชอบครับโอ้เล่นมันอยู่ตั้งนานจนคนขายจะถีบผมบอกมาดูแต่ตาเขียวด้วยนะพี่นะ โอ้มันน่ารักจริงนะ คนจีนเนี่ยถ้าทำอะไรก็เหมือนคนไทยอะนะ
ทำไมครับ
ไม่แพ้ชาติใดในโลกกันนะ
เนาะ
น่ารักจริงนะฮะคือของที่อะไรก็ตามที่เป็นหมีแพนด้าเนี่ยแพงไปหมดละตอนนี้นะฮะ
อื ม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆก่อนที่สัปดาห์หน้าจะดูแบบเต็มๆนะฮะพระอาจารย์ช่วยเอาไปเอาเอามันไปทีฮะ
ครับ
นี่นะฮะ
นี่เอาโหสนับสนุนโดย บริษัทบุญรอดนะครับดั้งในหลังเลยครับ
นะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกล้องอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
อ่า
ที่ท่านเห็นภาพที่สมชายอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่า
คือภาพที่เราเห็นตลอดสี่วัน
เพิ่งตื่นขึ้นมาครับแล้วประกบเอามีอะไรเหรอ แต่เอาเบียร์มาหน่อยสิ
ผม อ่าผมก็ถือน้ำดื่มสิงนะ
อ่าแล้วทำไมสิ่งรุ่นนี้มันสีฟ้าสีเขียวอะ
แล้วก็ มือจับทิ้งไง
อ๋อ
อ่ามือจับบังไม่ฝาขอบฝาไอ้
อ๋อเหรอ อืม
เบาะของเราเป็นสีฟ้าไงสะท้อนนะฮะลีมิงนี่แน่นอนจริงครับแกกินตั้งแต่แปดโมงเลย
อืม ทำไมฮะ
<laughs> กลัวนอนไม่หลับเดินทางกันไปหลายเมืองนะครับ
ครับ
นี่คืออาหาร
อาหารอะไรครับมื้อไหนครับเนี่ย
นี่ มื้อที่มีการโชว์เปลี่ยนหน้ากาก
อ๋อ
ทุกมื้อที่เมืองจีนก็จะมี เบียร์สองขวดเป็นธรรมชาติของเขาแล้วแต่เมืองนั้นเมืองนั้นก็จะมีเบียร์ของเมืองนั้น
อืม ครับ อืม
นะฮะมีเครื่องดื่มน้ำอัดลมหนึ่งขวดทุกครั้งนะฮะแล้วก็มีนี่คืออาหารนี่นี่เฉพาะชุดแรกนะ
ครับ ฮะ
อ่า
นี่นี่มื้อที่สองใช่ไหม แล้วมื้อแรกไม่ถ่ายมันเหรอ
ครับ มื้อแรกเหรอหิว
เหรอ
รีบกินใหญ่เลยกินส้มตำด้วย
มีส้มตำอีกเหรอ
ใช่นี่คือ
นี่ใครฮะอันนี้นี่นี่
บรรดาทีมงานของเรา
จากซ้ายพี่ออสแล้วก็พี่วุฒิ
ครับพี่ออสพี่ออสนี่ตำรวจนะ
เอ้ยจะไปบอกสิบอกแกอุตส่าห์มาได้แบบได้ มิสเตอร์แล้วนะมียศ
เออ โอ้
ก็หนีมาเอ้ยไม่ใช่
เหรอแล้วแกดีดีนะแกเล่นคนแรกเลย
ลางานมา นั่นนั่นนั่นคุณกีครับที่หันหลังแล้วก็เสื้อสีส้มเนี่ยพี่แจ๊สกับพี่หมอ
ครับ ใช่ อ่า
นะฮะ
คู่อ่าสุภาพสตรีคุณหมออายุเจ็ดสิบหกนะฮะ
อืมอืม
เดินป๋อเลยครับ
กลับ
พี่แจ๊คหกสิบหกยังแก่กว่าเลย
เอา
นี่ทะเลสาบซีหู
อ่า
ด้านหลังนั้นนะครับก็คือนางพญางูเขียวนะครับ
งูขาวสิ
โอ้ผมชอบมากเลยครับไอ้ซีหูอันนี้คือทะเลสาบที่เจาะเองนะฮะ
ทำไมฮะ อืมที่ขุดอ่ะเขาเรียกขุด
อ่าเออใช่
โอ้โหแม่อย่างกับน้ำมันนะฮะ
ฮะ
นี่อะไรครับ
และนี่ในเรืออาตงครับอธิบายอยู่นี่สมชาย
อ้าวโอ้นี่ ไม่มีใครกล้านั่งหน้าเลยครับเอาตรงอธิบาย
แกอมฮอนดิง
เรือหัวยกเนี่ย ก็นั่งหน้านี่ มายืนท้ายเรือเลย
ถือหมด โอ้แกต้องกินเดนทิเต้อะกินก็ทั้งหลอดเลยอะนะฮะ
อืม
อ่านี่โอ้โห ทีมงาน
นี่นี่คุณปุ๊กกวางเจาครับ
น้าติงอยู่ซ้าย
จอมหื่น
และแกอยู่หลังเรือนะเรือลำไหนมากันตะโกนเลย เก้าสิบจุดห้า กีฬาทั่วทิศ
อ่า
sportvillage ดอท ที วี ลืมดูนะแล้วมันจะรู้เรื่องไหม
แกมอง แกมองกระท่อมหรือเปล่า
คือเกินฝีมือนะฮะ
เนี่ยนี่คุณสมชายทำอะไรนั่น
ถ้าสอง
จะชูอะไรครับ
สองขวดสองขวด
โอ้โห ไปนี่เปลืองเข้าสุกเหลือเกิน
อ่าแล้วนี่ครับ
นี่ก็เหม็นปากตัวเอง
เจ๊ชาเขียว
เอาเอาตรงเหม็นเหม็นปากตัวเอง
เป็นปาก นี่เจ๊ชาเขียวครับโอ้มันมาเล่นกลครับได้ไปประมาณเกือบแสนน่ะ
อืม
นะฮะขายชา กระปุกละพันห้า
โอ้โหแพงนะ
ได้ไปหลายหมื่นนะฮะและนี่คือคนที่กินลีบิงเละเทะไปหมดเลยครับ
เจ้าเจ้าแทงกันถูกเองอะแทงบอลถูกเละเลย
พี่กี ครับพี่กีเนี่ยมาคนเดียวชวนเพื่อนเท่าไหร่ติดงานหมดแกบอกตัดสินใจมาคนเดียวเพื่อมาเจอพวกเรา
เป็นเป็นเจ้าของสวนยางสวนปาล์ม
ครับ
รวยนะแต่งตัวแบบดู
สบายสบาย
เออเหมือนกับตอนแรกผมยังดูดูจากหัวจดเท้าเลยฮะ
นะฮะ นะ
มันมีตังค์หรือเปล่าคนเนี้ย
โอ้โหแกหยิบออกมาทีเนี่ยนะแบงค์มีทุกสกุลเงินเลย
อะ เออ
นี่ครับที่หน้าสนาม
หน้าสนาม ครับ
อร่อยดีครับพาเราไปทัวร์
เดี๋ยวรูปนี้เอามาให้ผมหน่อยเดี๋ยวต้องเอาไปให้คุณปีเตอร์ศักดิ์ชัยวงศ์มาราศึก
เดี๋ยวผมอัดเป็นโปสเตอร์ใหญ่เลย
อุ๊ยไม่ต้องเอาธรรมดาพอให้เขาเห็นพอ โอ้โห
เอาใจเหลือเกิน นี่นะครับได้รับตั๋ว
เอ่อพี่วีรศักดิ์
ครับคนคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับน่าคบมากครับแกจนจน
ครับ ทำไม เออ
แกมีที่อยู่วังน้ำเขียวทำรีสอร์ทอยู่
ใช่ ครับ
นี่จะลงรถ เค ที วี ด้วยนะ
อืมจะลงโฆษณาปะ
มีสิทธิ์ แต่ดูท่าทางแกเดี๋ยวพี่
นี่ เอา